สวัสดีครับผมผมก๊อฟนะครับจากร้านต้มยางยนต์พระรามสองครับคลิปนี้เรามาพบกันช่วงเย็นหน่อยครับพอดีมีลูกค้าแวะมาใช้บริการกันตอนเย็นก็มีวันนี้มีทั้งหมดเมื่อกี้ผ่านไปสามคัน นะครับก็จะมีล้อเปล่าซิตี้ นะครับแล้วก็มีล้อพับยางอัลติส แล้วก็มีล้อ Isuzu สายฮุนได เอช วัน นะครับในคลิปไปเลื่อนดูได้นะครับก็มาใช้บริการกันก็ขอบพระคุณลูกค้า นะครับตัวนี้นะครับเรากลับมาพบกันนะตัวนี้จะเป็นล้อนิสสัน Almera รุ่นเทอร์โบนะครับขอบสิบห้านิ้วเป็นล้อสีบรอนซ์นะนะครับก็จะเป็นล้อที่เรียกได้ว่าเป็นล้อรุ่นใหม่นะครับ mark เดิมยังอยู่นะครับจุดวงกลม นะครับจุดวงกลมของล้อนะครับตรงนี้นะครับลูกค้าหลายท่านมักจะเข้าใจผิดคลาดเคลื่อนนะครับเวลาจุดบนยางกับจุดตรงล้อเนี่ยให้ตรงกันจริงๆมันไม่ได้มีผลอะไร นะครับตรงนี้จุดของเขาเนี่ยจุดมุ่งหมายจริงๆอ่ะก็คือการที่บอกว่าล้อตัวนี้มันยังเป็นสีเดิมไม่ได้ถูกทำสี นะครับเหมือนเวลาท่านไปซื้ออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่เขาแปะสติกเกอร์บนหัวน็อตไว้ตัวหนึ่งตัวใด นะครับเพื่อให้รู้ว่ามันยังไม่ถูกแกะถ้าสติกเกอร์ตัวนี้ไม่ขาดไม่คลายน็อตตัวสุดท้ายเป็นต้นนะครับโดยประมาณนะครับวัตถุประสงค์เขามีแค่นั้นนะครับตัวนี้เป็นล้อแท้นะนะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อนะครับหลังล้อกันนะครับล้อแท้ตัวนี้อาจจะรบกวนคุณตาหน่อยนะครับผม อ่า ล้อแท้นะครับตัวนี้นะครับเห็นไหมครับมีตานิสสันนะ อ่าผมให้ดูเลยนะครับล้อผลิตนะครับ เมื่อปียี่สิบเอ็ดเห็นไหมครับ October ตุลาคมนะครับผลิตวันที่อ่าผลิตปียี่สิบเอ็ดเดือนตุลาเห็นไหมครับล้อใหม่มากนะที่ผมไลฟ์อยู่ก็เพิ่งปียี่สิบสองเดือนสามวันที่สิบแปดนะครับล้อตัวนี้ถือว่าใหม่ทีเดียว นะครับแล้วก็เป็นขอบสิบห้า นะครับกว้างห้านิ้วครึ่งนะครับโลโก้เอ็นไกมีครบชัดเจนนะครับตัวนี้เขียน ที วัน นะครับมันก็จะมี ที วัน ที ทู นะครับแล้วแต่ไปหาความหมายได้นะครับแต่ว่าตรง T ตรงนี้ก็ไม่ค่อยได้ซีเรียสเท่าไหร่ นะครับอ่าตัวนี้เลยนะครับดูก่อนได้นะตัวนี้เป็น Almera Turbo นะครับเวลาเราซื้อล้อเดิมแท้เนี่ยที่ซีเรียสจริงๆที่ท่านต้องรู้ต้องดูนะครับคือ ยี่ห้อนะครับของผู้ผลิตว่ามันตรงกันใช่ไหมถ้าท่านซื้อล้อนิสสันมันก็ต้องมีตานิสสันหลังล้อถูกไหมครับซื้อล้อฮอนด้าก็ต้องมีตาฮอนด้า นะครับของพวกนี้เป็นจุดตายนะครับไม่มีไม่ได้นะส่วนขนาดเท่าไหร่อัพสเปคยังไงอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ท่านต้องดูต้องรู้นะครับไม่งั้นเวลาไปซื้อบางทีโดนของปลอมถามว่ามีด้วยเหรอมีนะครับขนาดนาฬิกาแก้วแหวนเงินทองยังมีของปลอมเลยล้อก็มีของปลอมนะครับถ้าเกิดว่าท่านไม่รู้นะครับราคาถูกผิดปกติอย่าว่าแต่ตั้งแต่ซื้อเลยโดนโกงตั้งแต่ยังไม่ได้ของเลยนะครับบางทีตอนนี้ราคาหลอกขายกันใน Facebook ก็เยอะนะครับเห็นราคาถูกปุ๊บรีบโอนเงินเรียบร้อยหาย นะครับเพียงต้องระมัดระวังนะ นะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดงนะ นะครับร้านอยู่พระรามสองบางขุนเทียนนะครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ ร้านเรามีสาขาเดียวนะไม่มีสาขาอื่นนะครับเรายังไม่ได้ขยายสาขาไปนะครับเพราะว่าสาขาเดียวนี่ก็ดูแลลำบากแล้วนะครับเพราะว่าเราคงไว้ซึ่งมาตรฐานนะครับถ้าเกิดกระจายสาขาไปบางทีมันมันก็อาจจะดูแลไม่ทั่วถึงสู้เราส่งต่างจังหวัดให้ท่านไปติดตั้งเองดีกว่าจะได้ของมีคุณภาพอย่างนี้มันสบายใจกว่ากัน นะครับตอนคลิปนี้นะครับผมก๊อฟจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้า โอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ